ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับ เนาะเปลี่ยนจากไลฟ์สดนะครับ มาถ่ายเป็นวิดีโอแล้วกันเนาะ เพราะว่าสัญญาณบนเขานี่ก็คือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะครับ ลองไลฟ์สดดูแล้ว แต่สัญญาณคือไม่ค่อยชัดเจน นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น ถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับ แต่เดี๋ยวจะนำไปลงใน YouTube แล้วก็ แชร์ต่อทาง Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้ชม นะครับ ในโครงการยิ้มละ5โลนะครับ วันนี้เราเองก็ได้เดินทางมานะครับ ที่เขานางหย่อง เนาะ ในเขตพื้นที่รอยต่อของนิคมพัฒนากับบ้านฉางนะครับ เพื่อเป็นการสานต่อเจตนารมณ์ในโครงการยิ้มละ5โล ของ ท่านพ่อแก่เวสสุวรรณพรหมณีนะครับ ผมเองก็ได้สานต่อในโครงการเป็นสะพานบุญร่วมนะครับ ก็มีเหล่าลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ในหลายท่านนะครับ ร่วมบริจาคมาไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ ไข่ ปลากระป๋อง เครื่องอุปโภคบริโภค ในประมาณหนึ่งที่เราพอจะนำมา ช่วยเหลือผู้ที่ลำบากหรือตกทุกข์ได้ยากนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สถานที่ของคุณตาคุณยายที่ผมเคยได้มา ทำคลิปนะครับ แล้วก็ออกนำเสนอพี่น้องเรา ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ ให้ท่านได้ชมกันไปแล้ว นะครับ เนื่องท่านเป็นผู้ชรานะครับ อย่าอยู่สองตายาย แล้วก็มีหลานตัวเล็กๆนะครับ อยู่ด้วย ก็คนหนึ่ง นะครับ ส่วน มีอีกสองคนก็เวลาเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ย ก็จะมีผู้มาฝากตากับยายเลี้ยงอยู่อีกสองคน นะก็คนแก่ไปไหนไม่ได้นะครับ ทำมาหากินก็ลำบากเพราะว่าเป็น โรคที่ปวดกับหัวเข่า คุณตาก็ไม่สามารถเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะครับ โดยสะดวกส่วนคุณยายก็ ชรามากเดินไปไหนก็ไกลก็ไม่ได้นะครับ แค่ขึ้นลงตรงนี้ตามที่คุยกับท่านก็เหนื่อยพอสมควรเนาะเพราะนั้นผมเองก็ได้เข้ามาดูตามที่มีผู้ที่ให้ เบาะแสมาก็ได้มาเห็นอย่างที่เคยทำคลิปออกไป นะครับ ก็ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมามอบให้กับคุณตาคุณยาย นะครับ ช่วยเหลือท่านนะครับ ตามเจตนารมณ์แล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับ ในหลายท่านนะครับ ถ้าเอ่ยนามก็ หลายท่านอยู่พอสมควรเนาะเอาเป็นว่าเรา รู้กันท่านผู้ที่ร่วมบริจาคมาไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร นะครับหรือ ในส่วนของปัจจัยร่วมบุญ ซื้อไข่ซื้ออะไรมานะครับก็ เอามาเป็นสะพานบุญต่อให้กับท่านนะครับนี่นะครับคือจุดที่ท่านอยู่เนาะก็อยู่บนเชิงเนินนะครับที่ตรงนี้ เป็นที่ของทางหลวงนะครับทาง ท่านก็ให้อาศัยอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คืออาศัยอยู่กันมานานแล้ว เนาะก็ พอเป็นยึดเขาถือเป็นเขตป่าสงวน ก็ยังให้ได้อาศัยอยู่แต่ไม่ให้ทำอะไรนะครับก็แค่บริเวณนี้ปลูกกล้วยปลูกอะไรกินได้รอบๆข้างบ้านนะครับให้ดูแลป่า ขออาศัยอยู่เพื่อที่จะดูแลป่า ตรงนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันในมาตรการหนึ่งในการป้องกันไฟมั่งอะไรมั่งช่วยดูแลแจ้งข่าวสารมั่งเวลามีเหตุไฟไหม้อะไรก็ถือเป็นประโยชน์ในทางหนึ่ง นะครับเพราะอยู่กันมาก็ อยู่กันไปอย่างนี้ก่อนเขาให้อยู่ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องอยู่โดยตามสถานะ นะครับถามว่าเป็นสุขไหม ก็ไม่สุขนะครับ ที่ตรงนี้ก็เป็นเนินสูงพอสมควรเนาะในการที่จะเดินขึ้นนะครับ ขนาดผมเอง นะครับเอาข้าวของขึ้นมาเดินไม่กี่รอบก็ยังเหนื่อย นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่าน ชราแล้วขึ้นลงก็ลำบากทำให้ปวดหัวเข่า นะครับหรือทำกิจสิ่งใดได้โดยไม่สะดวกนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตามที่ ตั้งใจเอาไว้หรือไม่สามารถทำมาหากินได้โดยสะดวก นะครับต้องหวังพึ่งลูกหลานมั่งลูกหลานก็ แยกย้ายกันไปอยู่ ตาม ชีวิตของมนุษย์ล่ะครับ ก็ เห็นบรรยากาศดีๆด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับวิวทิวทัศน์ดีๆนะครับแต่สถานที่อยู่คือตรงนี้ คือเป็นของราชการนะครับ ใครเข้ามาอยู่โดยที่ว่าไม่ได้รับอนุญาตก็คือไม่ได้ตามที่บอกท่านนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือปลูกกระต๊อบอยู่ บางท่านอาจจะเห็นโอ้ยบ้านก็หลังโตสวยงามอันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่คือหลังแรกที่อยู่กันสมัยแต่ก่อน นะครับ ก็คือเป็นเพิงปลูกสังกะสีเขาก็ให้สร้างอยู่แค่นี้นะครับ เพราะเป็นที่ ที่ อนุญาตให้อยู่เนาะ ให้อยู่กันแค่ประมาณนี้ แต่แล้วเกิดพายุพัดนะครับ โค่นนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> ตามที่ท่านบอกมา ก็คือพัดไปหมดนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ประมาณนี้ เนาะทีนี้ก็ทางหน่วยงานราชการ ท่านก็เลยเข้ามาดูแล นะครับ มาช่วยเหลือ ก็ได้มาสร้างบ้านนะครับ ให้เพื่อเป็นการที่เราช่วยเหลือ ตามมาตรการของทางหน่วยงานราชการ นะครับ ก็มีโครงเหล็กมีกระเบื้องอะไรมาทำให้แต่ก็ตามงบประมาณที่จัดสรรมาก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับถ่ายทอดให้ท่านได้ดูกัน นะครับ ว่าความเป็นอยู่ของคุณตาคุณยาย ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วในครั้งหนึ่ง เป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็ได้นำสิ่งของ นะครับ ในจำนวนหนึ่งก็มามอบให้คุณตาคุณยาย ครับก็สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณยายครับ เนาะก็ได้มาตามที่ ได้เคย นะลั่นวาจาไว้นะครับหรือได้เคย
ครับผมครับครับ
เอ่ยเอาไว้ว่า จะมาทำตรงนี้ให้นะครับ
ครับผม
มาทางแสงไม่พอเนาะ ต้องทางนี้แสงถึงจะพอ ครับก็
อะไรที่
เมื่อเรามีเจตนา
พี่มาแล้ว
ที่จะร่วมทำบุญในตรงนี้นะครับ ก็ตั้งจิตปฏิฐานมา โดยที่ว่า เรามีเราแบ่งปันนะครับ มีน้อยเราก็ให้กันน้อยช่วยเหลือกันตามอัตภาพ
ครับผม
นะครับมีมากเราก็ให้มาก
ครับ ครับ
นะครับในส่วนที่เอามาเนี่ยก็คือ ไม่ใช่เป็นของผม
ครับ
คนเดียว
ครับผม
นะครับ เป็นของทางโครงการทางทีมงาน
ครับ
นะครับโครงการยิ้มละ5 โล
ครับ
นะครับแต่ว่าตามที่เรามานะครับ
ครับ
เราก็ไม่ได้ว่าจะมาให้แค่5 กิโล
ครับ
แรกๆเลยก็อยู่ประมาณนั้นครับแต่พอมีผู้ที่จะใจบุญร่วมนะครับ
ครับผม
ใจบุญร่วมมา คนนู้นอ่ะ หนูช่วยด้วย
ครับ
คนนี้หนูร่วมด้วย
ครับ
เป็นการร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ครับผม
ก็เลยได้เป็นจำนวนหนึ่งนะครับข้าวสารก็ได้มาหลายกิโลเนาะ
ครับครับ
ก็จะมี ปลากระป๋องมีน้ำมันพืชมีอะไรหลายอย่าง
ครับ
ในจำนวนที่ว่าเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ
ครับครับ
เพื่อที่จะได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
นะครับ งอน อยากเข้าอีก ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะมามอบให้คุณตาคุณยาย
ครับ
นะครับคุณตาคุณยายก็ยังมีหลานเล็กๆอีกนะครับ ที่ก็ลูกกันหลานก็นำมาฝากเลี้ยงเนาะ
ครับ
เราทำมาหากินไม่ได้
ครับ
เราทำงานไม่ได้
ครับ
ก็เลี้ยงหลานนี่แหละ
ครับผม ครับครับ
<laughs> เนาะ
ครับผม
ก็ ส่วนพวกผมเอง
ครับ
ก็ไม่ใช่จะมีหรอกครับแต่เราก็พอที่จะได้แบ่งปันกัน
ครับผม
นะครับเป็นการ
ครับ
เสริมสร้างบุญกุศลในทางหนึ่ง
ครับ
ให้กับ คุณตาคุณยายได้
ครับ
เอาไว้ดำรงชีพ
ครับ
นะครับถึงไม่มาก แต่ก็ให้ด้วยน้ำใจ
ครับผม
นะครับในโครงการยิ้มของเรา
ครับ
เราอยากจะเห็นรอยยิ้มนะครับเราว่าเราทุกข์บางคนเอ้ย เจอปัญหาทุกข์ยากมากพอสมควรแล้วจะทำยังไง
ครับ
นะครับ แต่เราลืมไปว่าคนที่ทุกข์ยากคนที่ลำบากกว่าเราก็มีเยอะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปเห็น
ครับครับ
นะครับสำหรับผมนี่คือผมไปมาหลายที่ผมก็เห็นมาหลายที่
ครับ
จึงเกิดตรงจุดนี้ขึ้นมาโครงการนี้ขึ้นมาว่าเราก็ พอที่จะแบ่งปันได้
ครับ
เราแบ่งปันกันไหม ลูกศิษย์ลูกหาก็สนับสนุนมา ถึงได้เกิดโครงการตรงนี้ตามเจตนารมณ์นะครับ
ครับครับ
ก็เลยได้สิ่งของในจำนวนหนึ่ง
ครับ
มามอบให้คุณตาคุณยายนะครับ
ครับผม
ก็ ส่งมอบให้คุณตาคุณยายนะครับ
ครับครับ
ก็เท่าที่มีมาได้นะครับ
ครับผม
ให้คุณตาคุณยายเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็ได้รับประทานกันเนาะ
ครับ
ไม่ ว่า
ครับ คุณตาชื่อคุณตาอะไรครับ
สัมพันธ์เท่าทองครับชื่อจริงครับชื่อจริงครับสัมพันธ์เท่าทอง
สัมพันธ์เท่าทอง
ครับผม
คุณยายชื่ออะไรครับ
สัมภา
สัมพันธ์เท่าทอง
คำพาเนาะ
ครับ
ก็ อยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรเนาะ
ครับผมนานแล้วครับนานหลายปีแล้วครับหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็ ทีนี้ทาง
ครับ
เมื่อเขากันเขตพื้นที่เป็นของป่าสงวนเนาะ
ครับผม
เขาก็ ให้เราได้อาศัยตรงนี้อยู่
ครับ
นะเป็นการพักอาศัยอยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ช่วยดูแลป่าให้
ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
ก็เป็นประโยชน์ในส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ครอบครองอะไร
ครับผมไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์
นะครับอยู่กันไป
ครับก็อยู่กันไปนี่แหละ
ก็เขาให้ออกเมื่อไหร่คงต้องออก
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> แต่เขายังให้อยู่ได้เราก็อยู่ไปก่อน
ครับผม
นี่แหละครับคือชีวิตมนุษย์
ใช่
เนาะการทำมาหากินก็เดี๋ยวนี้ก็ทำอะไร ลำบากน่าจะลำบากแล้วล่ะเพราะเดิน
ก็ลำบากครับ ลำบาก
เนาะ
เดินเหินลำบากครับ
เดินเหินก็ลำบาก
ปวดข้อปวดขามันไปไหนไม่รอด
เนาะ
จะทำไรกับเขาแต่ละทีก็โอ้ยตายแล้ว
ปกติอาชีพที่ทำก็คือจะทำสับปะรดกัน
ครับผมสับปะรดปลูกมันครับปลูกมันมั่งสับปะรดมั่งครับ
ทีนี้ว่า สับปะรด
ครับ
โอ้โห นานไหมกว่าจะได้ เก็บ
2 ปี
2 ปีครับ เกือบ2 ปีครับเกือบ
ปลูกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แต่ตา
เกือบ
เฮ้ย
ยายไม่เคยปลูกหรอกมันจะมัน
ใช้เวลาร่วม 2 ปีเลยเหรอ
โอ้ยครับไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนได้กินที่ไหนครับ
เอามีแต่ลูกๆเขาปลูก เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอ อ
ที่เราที่มองเห็นเนี่ย2 ปีอ่ะ
ถ้าว่าจุกเนี่ยที่ปลูกเนี่ย 2 ปีกว่าอีกด้วย
ป๊าด ไม่ใช่ ระยะสั้นๆที่ไหน
อืม ระยะสั้นๆก็รอแหละครับ
โอ้โหกว่าจะได้อยู่ได้กินเนี่ย โอ้ถ้าเป็นผมผมตายครับ
ก็รอก็รอก็รอต้องรอนะครับต้องรอครับ
ถ้าปลูกมันนี่ก็1
รอจน
ปี
ครับผม8 เดือน9 เดือนก็เก็บได้ครับกู้ได้
สับปะรดนี่คือเกือบ2 ปีเลยเหรอ
ครับผม
2 ปี
ครับ
โอ้โห
สับปะรดนานหน่อยครับนานหน่อยแต่ว่าราคาดีครับสับปะรดครับครับผมไม่เหมือนมัน
นอกจากนั้นก็คือรับจ้างโดยทั่วไปถ้ามีใครจ้างถ้าเราไปได้แต่ตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้
ครับ ครับผม ตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้เลยครับเนี่ยปวดหัวเข่าตะไคร้เป้ฉีดยาหญ้าก็ไม่ได้
โอ้
ทำไรกันได้นิดหน่อย
ครับ
ครับผม
นี่แหละครับก็คือในหนึ่งชีวิตนะครับที่ผมได้มานำเสนอนะครับ
อืม ปีหนึ่ง ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชม
ครับ
ได้เห็นกันให้พี่น้องเรา ได้เห็นซึ่งหนึ่งชีวิตเนาะว่า
ครับ
ในแต่ละชีวิตความเป็นอยู่กัน ลำบากยังไงนะครับ
ครับครับ
เรามีเรามาแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นการส่งต่อทางด้านสะพานบุญนะครับ ให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญด้วยกัน ก็เป็นการที่เราจะ ทำบุญในทางหนึ่ง นะครับ นอกจากการไปวัดไปวา การที่เรามาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือผู้ที่ท่านลำบาก ก็เป็นสะพานบุญในทางหนึ่งที่ถึงนะครับ ก็ตามโครงการของเรา เราไม่ได้เน้นว่า ผู้นั้นเป็นใคร ขอให้เราได้เจอ ผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ลำบากหรือผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ชราภาพนะครับ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็จะไปหา มีมากเราให้มากตามแต่ละช่วงเวลานะครับ ถ้ามีน้อยเราก็ให้น้อยตามช่วงเวลาในโครงการยิ้มละ5โลนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละที่เราก็จะไม่ต่ำกว่า5โลนะครับ ก็จะเป็นตามที่ท่านได้เห็น ในคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ ฝากพี่น้องๆด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ นะครับ หรือกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เปลี่ยนช่องนะครับ จากแบ่งกันดูเล่าสู่กันฟังนะครับ หลายท่านบอกเข้าไปหาแล้วไม่เจอ เข้าไปหาแล้วมันยาก ก็เลยเปลี่ยนช่องเป็นลุงพลคนกลางวัยนะครับ กับหมอเขมรอาจารย์พลนะครับ เพื่อให้ท่านได้ เข้าไปหาง่าย เพราะ คำว่าพลเนี่ยคือเป็นชื่อของผมเองนะครับ ท่านก็อาจจะหาง่ายหน่อย นะครับ พิมพ์ลุงพลก็น่าจะขึ้นใน YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ หมอเขมรอาจารย์พล หรือลุงพลคนกลางวัยนะครับ เมื่อเข้าไปดูนะครับ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมและก็ทีมงานนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านท่านอาจารย์บอย นะครับ อาจารย์บอยจุกเชยหรือปู่เวสสุวรรณพรหมณีและก็เหล่าลูกศิษย์ นะครับ ที่เป็นเจ้าของข้าวสารในส่วนหนึ่ง น้ำในส่วนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทางด้านสายผมนะครับ ที่ร่วมบุญมาไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะครับ เป็นไข่เป็นปลากระป๋องเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นปัจจัยผมก็ได้มาซื้อของนะครับ เพื่อที่จะ มามอบให้กับผู้ชราภาพ นะครับ ในวันนี้ก็คือ2จุดแล้วนะครับที่เรามานะครับ ว่าจะไปสักจุดหนึ่งนะครับ แต่ดูก่อนว่าเราจะไปเจอไหมเพราะว่าไม่ได้นัดใครเอาไว้ในการที่เราจะเดินทางตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องๆด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ กดถูกใจกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจผมและก็ทีมงานนะครับ จะได้ร่วมกันในการสร้างสรรค์ซึ่งความดีต่อไปนะครับ ครับมอบให้คุณตาคุณยายเลยนะครับครับผมจากนิดนึงครับ
ครับผม
ครับผมคุณตาคุณยายมีอะไรที่จะพูดกับผู้ที่บริจาคมาไหม
ก็มีนิดหน่อยแหละครับผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะคนที่ร่วมใจบุญนี่แหละครับนะผมพูดอะไรไม่ได้พูดไม่ออกเพราะพูดไม่เป็น
<laughs> ครับ
คุณยายว่าไงครับ
ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้า
คุณ ครับ ครับผม
นะครับ ผมตั้งใจไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะหาบุญร่วมมาซื้อก้อนอิฐนะครับเพื่อที่จะมาเอามาให้คุณตาคุณยายได้ก่อเป็นกำแพงขึ้นเพื่อกันลมกันฝน
ครับ ครับครับ ครับผม
เนาะยามฝนตกน้ำลงจากเขาก็จะได้ไม่เข้ามาตรงนี้
ครับ
นะครับสำหรับท่านใดที่จะร่วมบุญนะครับ ก็ไปได้สองที่นะครับ จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นน้ำเป็นอะไร สองจุดนะครับ ที่จกกระเชอข้างวัดจกกระเชอตำหนักปู่เวสสุวรรณพรหมณีของท่านอาจารย์บอย หรือที่ตำหนักผมนะครับ อยู่บ้านเอื้ออาทรพลาบ้านฉางนะครับตำหนักหมอเขมรอาจารย์พลเข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรถามใครก็รู้จักครับ หรือติดต่อผมมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 065 330 5402 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ